โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม บี แอล คุงเกมเมอร์ครับ วันนี้เราก็มาต่อกับเกมศึกชิงปราสาทโลกแห่งมอนสเตอร์ครับผมก็เกมนี้เป็นเกมที่ผมหยุดเล่นไปนานมาก <laughs> หยุดเล่นหยุดเล่นเพราะไอเกม Seven Knights แหละเออไม่มีอะไรมาก ต่อกันหมดแหละเออเกมที่ผมจะเอามาเล่นกลับกลับมาเล่นเนี่ยเออพอดีเพื่อนผมมันเลิกมันมันเลิกเล่น Seven Knights แล้วไม่รู้เป็นเป็นเป็นอะไรของมัน <laughs> แล้วแล้วมันถามว่าติดเกมอะไรอยู่ศึกชิงปราสาทกับ เอ่อ อะไรนะกับเกม ไฟว์ วี ไฟว์ ที่กำลังดังอะยอดยอดเราโดดสิบล้านอะที่ว่าเล่นเล่นครบด้วยกันอะเออในในตอนเนี้ยนะ ก็ผม <laughs> ก็เลยสงสัยมึงจะกลับมาเล่นเหรอศึกชิงปราสาท <laughs> เอ้ยแต่มันกลับมาเล่นมันได้ฟักทองอะโอ้โหฟักทองมันเป็นฮีโร่ฮีโร่ในเกมนี้ไงก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าอธิบายก่อน เรื่องตัวละครในเกมนี้อ่ะ ตัวละครในเกมนี้ก็จะมีหลักๆที่เขาจะเน้นกันก็คือฮีโร่ ฮีโร่ก็จะเป็นตามประเภทที่เราจะเอาไว้เปิด ส่วนคนที่เริ่มใหม่ๆก็จะเก็บจะมีหินเขียวอะไรประมาณนี้ก็เอามาซื้อฮีโร่ธรรมดาไปก่อน เนี่ย ฮีโร่พิเศษแล้วก็ไล่มาจนถึงฮีโร่ในตำนานนะครับ ก็เก็บตามจำนวนหินเขียวให้ซื้อไปแล้วกัน แต่ผมก็ซื้อไปแล้วนะเก็บเก็บครบซื้อไปแล้วเอ่อตัวตัวยมทูตอ่ะเออ เจ็ดพัน <laughs> ซื้อไปแล้วว่าจะเก็บซื้อพายุทรายแม่งกูเกือบได้ซื้อเนาะพายุทรายยังดูดิไอเช็ดกดผิดขอโทษ เนี่ย เนี่ย <laughs> เพิ่งได้ฟรีเมื่อเช้าเองเนี่ย <laughs> เพิ่งได้ฟรีเมื่อเช้านี่เองประมาณหกโมงมั้งผมผมผมเข้ามาเล่นอ่ะหกโมงห้าสิบห้าสิบหกนะประมาณนั้นนะครับผมก็ ของผมก็ยังไม่เก่งพอก็ยังถือว่ายังไม่เก่งก็ เอามาเล่นแก้ขัด <laughs> มาโชว์ตัวมาโชว์ตัวมาโชว์ตัวโชว์ตัวละครฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ อ่างั้นก็ไปเข้าไปเลย ไปดูฮีโร่กันฮีโร่ ตัวตำนานอ่ะฮะ นี่เลย ก็มีตามนี้ครับของผม ส่วนไอตัวพวกตัวกระจอกกระจอกยิบย่อยผมก็จับแดกไปหมดละ <laughs> เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้จับกินเลยนี่หว่า นี่แหละครับก็มีท่านเนี้ยมีตำนานประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดตัวครับผมก็ ซึ่งผมก็จะบอกเลยตัวตัวหน้าสุดตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอเขียนดูเรื่อยๆนะเพราะผมก็กลัวมันตัดมันมันไม่มีขึ้นข้างๆไง เอ่อ ไอตรงหน้าเนี่ยไอยมทูตไอที่หน้าเหมือนปีศาจเนี่ยผมผมขอเรียกมันยมยมทูตมันถือเคียวไงยมทูตเนี่ย ยมทูตมันจะเป็นเอ่อฮีโร่ ตัวที่ผมซื้อ แล้วส่วนไอตัว เซคิบัสป่ะหน้ามันเหมือนเซคิบัสว่ะเซคิบัสเนี่ย เป็นตัวที่ผมเปิดได้ <laughs> ส่วนอ่าตัวฮิลตัวเนี้ยตัวดูอิดเนี่ย ดูอิดเนี่ยเป็นตัวที่มันแจกทุกๆเดือนตั้งแต่คนเริ่มเล่นเกมแล้วก็ค้างคาว ผมก็ได้เมื่อวาน ก็เปิด <laughs> เอา เอ่อท่อ ก็ได้ เมื่อวานเช่นกัน พายุพายุทรายอะไรพายุหมุนก็เพื่อนผมมันเรียกกันนะเออผมก็เรียกมันอย่างพายุทราย หรือเรียกว่ามันเป็นอะไรนะเป็นสสเอ้สฟิงค์มันต้องครึ่งครึ่งสัตว์ครึ่งนั่นดิเออเอาเอาพายุทรายแหละ ได้จากการเปิดกล่องเมื่อเช้ามันมันแจกกล่องอะไรไม่รู้กล่องกล่องใหม่มันมันเพิ่มเข้ามาแล้วก็เปิดได้เลย อ๋อส่วนนินจา นินจานี่ซื้อซื้อซื้ออะไรวะซื้อแล้วเปิดได้ไม่รู้ผมผมจำไม่ได้ส่วนตัวนี้ก็ ซื้อใบใบใบพิเศษอ่ะ มันจะใช้หินหินอ่าโล่โล่หินดาบซื้อซื้อเอาผมเปิดได้ <laughs> ไรประโยชน์อัศวินก็ตัวที่ผมเปิดได้อ่าไล่ตั้งแต่เมื่อวาน ก็มีซิคิบัสค้างคาว แล้วก็ทอทอทอมั้งเออน่าจะเป็นทอแล้วก็ซื้อหนึ่งตัวก็คือยมทูตส่วนที่เหลือก็ตามนี้แหละครับผม อันนี้ผมเก็บไว้นางฟ้า ผมชอบนะนางฟ้าน่ารักดี เป็นตัวที่น่ารักที่สุดแล้วมั้งเนี่ยในในในเกมในนางฟ้าเนี่ยว่าจะทำให้เป็นขั้นสามอยู่มันมันทำได้กี่ขั้นนะผมจำไม่ได้โอเคก็เราก็จะมาดูกันเอ้ย โอม อ้าวอ้าว อัพไม่ได้ว่าเต็ม มันเต็มอ่ะ ผมจะอัพให้มันเป็นเก้าแสนห้าไง เก็บดิ เพื่อได้เพื่อได้เพื่อได้ ไม่ได้ว่ะมันต้องได้ห้า ห้าแสนสองโอ้โหต้องอัพอันนี้เพิ่มว่ะ โอ้ยแม่เจ้าเอ้ย ต้องอัพเพิ่มอีก โอ้ยแต่ละอันไม่พอแล้วพี่เอ้ย ชิบหายแล้วครับผม เงินอัพไม่พอ อัพนี่แม่ง จบข่าวนะ โอเคเราก็จะไปลุยสู้กันเลย ก็หลักๆเกมนี้ เน้นสู้ ไปเน้น เอ่อเรียกว่าทำลายคนอื่นแหละก็หลักๆโอ้ยเสร็จกูมึงเอาไว้ตรงนี้เออไหนๆก็เห็นอย่างเงี้ยละผมจะอธิบายนะอย่าจัดทีมแบบนี้นะเพราะว่ามันทีมข้างหลังมันเข้าได้ต่อให้มึงจัดข้างหน้าดักยังไงก็ตามมันจะเข้าข้างหลังได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดู ตอนแรกผมจะปล่อยตัวนี้ไปเพื่อไปทำลายป้อมป้อมป้อมไม่มีแล้วโอเค ก็ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆครับไม่ยากก็แค่กดวางลงไป เนี่ยครับแค่กดวางลงไปแค่เนี้ย แล้วก็รอให้มันสู้กันเองแล้วก็ตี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 ไปโอเคครับ เรียบร้อยครับหมดละ ก็มีตามจำนวน เนี่ยครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยเละครับผม ทีมผมก็ตายไปด้วยเนี่ย พายุทราย ตื่นเห็นไหมโอ้ลูกไฟสีขาว เราไปบุกเขาได้นะครับบุกบุกแล้วก็จะได้เงินเงินตามจำนวนอะไรของมันอะ ทางที่ดีเน้นเน้นเอาเงินไอไอพวกเงินเยอะๆดีกว่า ผมผมเห็นนี่มันขึ้นอะ คืออะไร เอาช่างมัน มา จิก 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 ตาย โอ้มันจะเอาไว้ไก่ทำหอกอะไรวะ <laughs> เออ เอาเฮ้ยตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอโอ้โหยมทูตกู นางฟ้ากูด้วย ตายห่าไปแล้ว แต่คูล่านี่มันมี skill โกงนะจริงๆพอมันปล่อย skill มันจะดูมันเลือดมันจะเพิ่มด้วยแม่งโคตรโกงอะจริงๆจริงๆมันปล่อย skill แม่งโคตรโกงอะปล่อย skill ทีนี่โอ้โหดูดเลือดดูดเลือดอะเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มอะว่างั้นแหละโอเค คราวนี้หลังจากที่เราไปสู้กันแล้วเราก็จะมาดูระบบจ้างนะครับผม ก็ระบบจ้างก็จะเป็นอ่าประมาณนี้ แค่นั้นแหละครับผม กดค้างไว้มันจะใช้แอร์ไอเกตฟองสบู่สีฟ้าๆที่อยู่ทางทางมุมขวาเราอะข้างข้างบนอะ ในการจ้างนะครับผม เพื่อที่จะเอามาทำการต่อสู้หรือกันป้อมฐานเราเพื่อเพื่อมีคนคนอื่นมาบุก นะ ก็มีตัวเลือกเลือกหลากหลายให้จ้าง ก็เลือกจ้างตามสบายตัวเอ่อพวกตัว ลูกน้องธรรมดาแต่หลังๆ จะไม่ค่อยได้ใช้ลูกน้องธรรมดานะครับผมถ้าเอ่อ ฮีโร่ของเราเก่งแต่งพอเก่งพอ ก็มันจะ ฮีโร่ฮีโร่ของเรามันก็มีหลากหลายนะเออมันก็มีหลายแบบ ในเกมเนี้ย แต่แต่ละตัวบางอันก็หาซื้อไม่ได้บางอันก็ต้องหา drop เอาส่วนอันนี้ก็คือลงฝึกลงฝึกฮีโร่ลูกจ้างแล้วครับผมก็จะฝึกเป็นขั้นเป็นขั้นไปก็สูงสุดบวกห้าเออบวกห้าก็ห้าดาวแหละเออยศห้าดาวถ้าเต็มห้าดาวปุ๊บก็จะจ้างตัวต่อไปได้เต็มห้าดาวปุ๊บก็จะจ้างตัวต่อไปได้ซึ่งมีสามขั้นให้จ้างนะครับผม ก็ เลือกเลือกเอาเออใครชอบประเภทไหนก็เอาเน้นเน้นเอา ส่วนนี่ก็เป็นฮีโร่ที่ผมเอามาจัดวางครับเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอกลับไปจัดใหม่ <laughs> กลับไปจัดใหม่เดี๋ยวผมผมกำลังเก็บเพชรให้ได้หกพัน ผมก็ลองมาเปิดดู ที่จริงตอนผมมาเล่นผมไม่ได้มาเล่นนานแล้วกลับมาเล่นเนี่ย เพชรผมมีหกพันนะและไอ้แต้มไอ้แต้มสีสียศยศยศสีเหลืองเป็นดาวกลมๆไอ้เห็นเห็นทางซ้ายผมไหมเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปมองมองทางซ้ายเออมามองมาทางซ้ายมือตรงมุมจอ ข้างบนแล้วจะเห็นไอ้รูปดาวสีสีเหลืองๆมีสามแสน <laughs> มีสามแสนนะจนจนอะไรนะแบบวันเดียวฮีโร่ผมล่อไปเป็นร้อย <laughs> ล่อไปเป็นร้อยอ่ะ <laughs> แล้วก็เพชรก็เอามาเปิด หกพันเปิดรัวๆแม่งได้ตำนานสามตัวแล้วก็ได้เด็กเด็กคูล่ากับ อ่าเด็กคูล่ากับกับตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะลืม <laughs> อ๋อเซคิบัตเออแล้วก็ตัวอะไรอีกผมลืมละโอเค ก็หลักๆผมมาเล่นก็มีเท่านี้นะครับก็มีระบบใหม่หลังจากที่ผมเคยเคยเล่นไปแต่ก่อน ก็มีระบบสัตว์เลี้ยงครับผมก็จะเป็นตัว buff อ่า buff พลังโจมตี buff อันนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปครับผมใครโหลดมาได้ก็นั่งอ่านเอาผมขี้เกียจอ่าน <laughs> เออเจ็บคอ ก็อันนี้ก็เป็นไข่ครับ ไข่นี่ก็จะไปไม่รู้จะไปรับมาจากไหนผมผมก็ลืมละ ก็เอามานั่งเปิดมาเอาเอามานั่งฟักไข่ <laughs> นั่งฟักไข่ไม่คนที่เลยนั่งฟักไข่แล้วก็เอามานี่นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นของเก็บนะครับผม ก็ไปเก็บเก็บกันได้ขายไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นนะสำหรับผมไม่จำเป็นละ ไอ้พวกธรรมดาเอ้าเหี้ยจะขายสักหน่อยแม่ <laughs> อ๋อพอดีพอดีมันมันต้องยืนยันยืนยันสองรอบในการเปิด ก็ เอาไว้มาเป็นของเก็บ ก็นี่ครับ เนี่ยแหละครับ ที่ผมบอกก็หินดาบอะไรเงี้ยที่ให้ซื้ออะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ ถ้าใครอยากได้ไอ้พวกตัวตำนานแบบอื่นเร็วๆ โอ้เจ็บคอว่ะ <laughs> เจ็บคอไม่ได้กินน้ำก็เร่งซื้อซื้อเร่งก็ได้ครับเอาเอานี่เร่ง ซึ่งไอ้ไอ้ ไอ้โล่ไอ้โล่หินเนี่ย ไอ้โล่หินเนี่ยไปหาได้จากจากตรงนี้ครับ เอ่อเดี๋ยวลงดันครับผม นี่ครับ ลงดันนี่ครับก็จะมีหินดาบประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดดาบครับเข้าได้แปดรอบ ชนะแปดรอบก็ได้กล่อง มันชนะบอสนะนะเออไปไปสู้คนอื่น ได้กล่องก็จะได้น่าจะได้ประมาณเอ่อสัก ถ้าได้กล่องกล่องหลังม่วงน่าจะได้ประมาณสามร้อยหรือสองร้อยเนี่ยสูงสุด ถ้ากล่องธรรมดาก็ได้ประมาณร้อยหนึ่งครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆครับ สะสมไปเรื่อยหมื่นห้ามั้งซื้อในการ์ดตำนานอีกอีกในเนี้ยมันจะมันจะมีขายในการ์ดตำนานมันจะวนๆอยู่แค่นี้แหละ นะครับผม ก็ เก็บก็ได้อ่าเราสะสมเก็บก็ได้ แต่แต่ผมแนะนำนะโหมดโหมดเนี้ยสำคัญ เพราะว่ามันเอามาซื้อของในที่ผมเปิดให้ให้ดูเมื่อกี้ได้เยอะ ได้ได้ดีเลยมันมันมันช่วยได้ดีเลย แต่ ถ้าจะเข้าไปเล่นในนี้นะ ผมแนะนำให้ทีมของคุณอ่ะมีพลังโจมตีสัก สามพันขึ้นก่อน เพราะเอ้ยมันมันไม่มีตัวอย่างให้ดูดิว่าว่าดูพลังโจมตีไง เดี๋ยววันหลังผมผมเดี๋ยววันหลังผมผมมาทำอันนี้ทำอันนี้ใหม่นั่นแหละผมเก็บกุญแจไอ้เก็บดาบมันให้เต็มก่อนไม่ไม่เล่นเนาะเดี๋ยวผมจะมานั่งทำการต่อสู้เออลงดันอ่า นะครับผมก็ มันให้เก็บมันเอ่อให้พลังโจมตีสักสักสามพันขึ้นก่อน เพราะว่าถ้าไอ้พวกเนี้ยไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันมันจะเช็คได้ว่าพลังโจมตีใครสูง ถ้าสามพันขึ้นเนี่ย เราเออไอ้พวกไอ้พวกที่มีพลังโจมตีสูงหรือไม่ก็ไอ้พวกที่มีพลังโจมตีเท่าๆเราเนี่ยมันจะเริ่มมันมันจะเริ่มไม่กดออก แต่ถ้าเราพลังโจมตี สองพัน หรือ หนึ่งพัน ลงมาเนี่ย มันจะกดหนีออกเราเพราะว่าจะตีบอสไม่ค่อยเข้าอะไรนะครับนะครับผมก็เน้นประมาณนี้ก็ให้เน้นฮีโร่ที่คุณชื่นชอบประมาณ เอ่อให้ได้ประมาณร้อยกว่าร้อยยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเน้นเน้นประมาณนี้อย่าให้อย่าให้หัวตี้ฮีโร่เราเป็นแค่เลเวลแปดสิบเพราะว่ามันจะกดหนีเราเพราะว่าพลังโจมตีไม่ถึงแล้วมันโจมตีไม่ค่อยเข้าด้วยบอสอ่ะมันต้องรุมกันโจมตีสี่คนนะครับผมก็ โอเคตามนี้ เอาก็ผมก็มา จะเรียกว่าไงก็เรียกว่ากึ่งรีวิวแล้วกับกึ่งมาเล่นให้ดูอะไรประมาณนี้เพราะนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากผมมาโชว์ฮีโร่ด้วย <laughs> โอเคนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวตอนนี้ ผมติดเกมไอ้นั่นอยู่ ติดเกมอะไรวะติดเกมเอ่อโตเกียวเซเว่นซีเตอร์ เดี๋ยวมันมันเป็นเกมแนวไหนไหมมันเป็นเกมแนวเอ่อ แนวแนวเพลงอ่ะกดกดกดจังหวะกดจังหวะรูปรูปดวงรูปดาวอ่ะเออใครใครใครเล่นบ้างเออน่าจะรู้เออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละผมผมติดอยู่ตอนนี้ติดอยู่ อยากอยากได้ซูซูมากตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ cast เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็นั่ง cast นี่แหละนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับชอบก็อ๋อเจ็บคอ <laughs> แล้วก็ชอบก็ subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ช่วยๆผมหน่อยก็ มีคนติดตามเยอะเดี๋ยวผมอีกไม่นานนี่แหละเดี๋ยวผมก็ได้คอมแล้วเดี๋ยวผมก็มานั่ง live stream แม่งเลยเออ ถ้าเน็ตกูแรงนะ <laughs> ติดปัญหาอะไรเน็ตกูไม่แรงขนาดแล้ว <laughs> เออนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม กดกดออกก่อนมันมันไม่มีมุมนี้ไงโอเคโอ้ยไป โอเคครับ